เอาละนั่งดีๆนะนั่งดีๆนะ พัดครับ นี่
มันก็นั่งได้นะครู
นี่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 
ถ้าครูไม่ต้องจับมันหรอกมันนั่งได้
ทางนี้อาจจะหันมาหาไอ้แพร
พัดครับนี่ อย่าหันหาพี่แพรพี่แพรยังแต่งตัวอยู่อายอายบุ้มบุ้มบุ้ม มาเอาใหม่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 มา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  มา มายายช่วยหน่อยยายช่วยข้างนึงแล้วเร็วยายช่วยข้างนึง อันหนึ่งสองหนึ่งสองสอง
อ่ะขึ้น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 อ่ะเออ
ว้า
พี่ดิ
อะจึงจึงอะจึงจึงอะจ้าด้าด้ายายยาย
ยาย เอ้ย
เฮ้
เอ้ยเอ๊ะ
เฮ้ หมดหล่อเลยเอาเล็บไปเกี่ยวจมูกน่ะ เอาบุ้งบุ้งบุ้งว้าวว้าว ไหนไหนไหน
ขนมอะไร
ยีฟันให้ดูหน่อยเย้
ขนมอะไร
ขนมปังจ้ะแม่ ไหนไหนไหนยีฟันให้ดูหน่อย เย้
แล้วครูทำแบบนี้ไปเลยเนาะ แล้วครูทำแบบนี้ไปเลยเนาะ
แปรงฟันยังหนู
อาจี เอาลูกกินก่อนลูก
เดี๋ยวกิน แบบนี้ผมก่อน
ทาคออย่างเดียวเหรอแป้ง
โอ้หันตามพี่แพร ดูดูดู
น้
อ่ะดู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 น้องอยากคุยน่ะ
องจะคุยด้วย
ว่าไงคะเดี๋ยวพี่ผมไปหากัน
โอ้ไม่สบาย น้องพัดไม่สบายอีกแล้ว โอ้โอ้อยากจะยืนโอ้โอ้ยืนได้ยังไงเนี่ยโอ้ <laughs> ล้มเลย